สวัสดีนะครับนายซิลมิคิงทุกท่านก็อยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักกระชองกับพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยวันนี้เรามากันรอบดึกเลยเออมาแจ้ง Go Time กันก่อนอ่ะรอบสามทุ่มวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกตัวเกมอื่นย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกตัวเกมอื่นแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออพี่คิงมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วแต่เห็นมันมีปิดอัปเดตอะไรไปไม่รู้เออนะเนี่ยเพิ่งกลับเข้ามาเลยนะเออจริงๆว่ารอบนี้ไม่ได้จะเล่นหรอกแต่เห็นอะไรไหมเดี๋ยวให้ดูกัน เอออัปเดตมาเหมือนเกมจ่ายดีนะเออคุณขวัญมานี่เห็นไหมโอ้นี่ดูนี่ก็มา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 เออแต่เห็นมีคนแตกเกมเจ้าหมูนี่หลายคนนะเออพี่คิงเลยอยากลองสักนิดหนึ่งนะอ่ะมาลองดูกันแล้วกันนะไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยแหละในช่วง Go Time รอบนี้ไม่ใช่เกมถนัดเราสักเกมเลยแต่ก็อยากลองเล่นอยู่เนาะโอเคประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมเหมือนที่พี่คิงแจ้งไปต้นคลิปเราไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงแบบนี้นะคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ตามๆเพื่อนๆในกลุ่มไปได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเล่นใน Go Time อย่างเดียวนะย้ำทุกรอบว่าเลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนนะโอเคประมาณนี้นะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามาห้าร้อยนะเกมนี้ bet แพงสักนิดนึงแต่ก็ลองเล่นได้เออไม่ได้มานานมาก พี่คิงว่ามันเออโห พี่คิงว่ามันค่อนข้างจะเค็มๆยังไงก็ไม่รู้เกมนี้นะเออ แต่ก็ได้อยู่ ก็ดีกว่าไปเล่นปงเล่นแปะนะช่วงเนี้ย ก็พอมีอะไรให้มันแบบชื่นจงชื่นใจมา อย่างน้อยมีฟีเจอร์ช่วยบ้างนะแปะช่วงนี้พี่คิงจะไม่ไปแล้วนะจนกว่าจะอัปเดตรอบหน้าเพราะเท่าที่ลองดู นะ ไม่โอ ขนาดวันนี้คุณบงคุณแบ็คทักมาบอกว่ามันมาพี่คิงไปลองก็ไม่จ่ายนะเออ เหมือนจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเราสักเท่าไหร่แล้วก็หลายคนในกลุ่มก็นะเล่นสิบคนบ่นสักบ่นสักห้าแล้วอะครึ่งครึ่งอะพี่คิงว่า อุ้ย อืม โอ้ combo ดีจัง โอ้ โอเคดูข้างนอก combo เก้าดอกปาดมาซื้อเลย ไม้แรก อืม เกมนี้เออ พี่คิงเพิ่งไปฟังคนที่เขาแตกหนักๆมาเออ อ้าวทำไมขึ้นเป็นจอดำงั้นล่ะอ๋อไม่เป็นไรไม่มีอะไรแหละนะ เออมีคนบอกว่า ถ้า Y ใช่ไหมสมมุติเราได้ Y ใช่ไหมเออเนี่ยมันจะมี Y สี่ตัวใช่ไหมเรากดซื้อทีหนึ่งปั๊บมาถ้ามี Y ตัวที่ห้าที่หกอะไรเงี้ยมาอยู่บนกระดานจะยิ่งเพิ่มมูลค่าของการคำนวณให้สูงขึ้นอีกนะแต่โอกาสที่จะมาน้อย อือหื ไม้แรกก็น่าจะโดนเล่นแล้วกูว่า ฟับ อือหือตีข้างนอกแล้วมึง combo ดีจังเลย โอ้โหข้างนอก combo เจ็ดแปดดอกเอ้ยไม่ใช่เป็ดเจ็ดแปดดอกดิแปดเก้าดอกดูข้างในคำนวณอย่างเร็ว โอ้ แล้วทำไมมันมืดๆเอ๊ะ พี่เคนรู้สึกว่าจอมันดูมืดๆไหมแล้วทำไมมันถึงเป็นขึ้นแถบส้มๆด้านหลังอ่ะ ไหนดูดิ อ่ะ อ้าวหายแล้ว เกิดอีหยังขึ้น เอ๋เอ๋เอ๋ ปั๊บ มาเอ้ยอันนี้ได้เต็มกระดานโอ้โหแม่ง กดเต็มกระดานได้หกบาทเองเหรอ เอออุ้ย อ่ามาดอกละหกสิบเออมาคำนวณคำนวณมาก่อนคอมโบไป โอ้โหแม่งเพชรเต็มกระดาน โอ้เพชรสองช่องนี้ก็แพงมากแล้วจริงๆแม่งถ้าได้ช่องหนึ่งมาเพิ่มอ้ายมาแล้ว นี่แหละร้อยห้าสิบ โอ้โห ไม่คอมโบเลยแต่ก็ได้อยู่เพชรลงบ่อยอยู่อย่าว่าวลูกขอร้อง โอ้โหแม่งโดนสองไม้ติดเลยโอ้นึกว่าจะมาโอ้เหลือตั้งสามสี่หมุนนะเมื่อกี้นะ เออ ยังนี่ โอ้โหวันนี้ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้โหสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจจริงๆแม่งเกมแข่งทุกเกมเลยนะ ไป เกมรถซิ่งมาได้มานิดหนึ่งเอ้ย เอ้ย ไอ้หยาไม่ให้ ยังไง อือหือนั่งดับฝันกูอย่างรวดเร็ว เออ วันนี้สิ้นเดือนนะมันแข็งอะไรขนาดนั้น ไปแปะก็ไม่จ่าย นะโอ้โหไปมาจองก็ไม่จ่ายโอ้โหเกมลูกรักวิคิงขนาดมาจองยังไม่จ่ายอ่ะวันนี้โอ้โห ไม่รู้จะเล่นเกมไหนเลยเนี่ยช่วงนี้ก็เลยเล่นแบบโมโมตัวตัวไปเออแต่เมื่อกี้ กดเข้าไปดูหน้าค่ายแพ็กเมติกแล้วเห็นนะมีเพื่อนๆในกลุ่มเราบอกว่าแพ็กเมติกอัปเดตมาใหม่เกมพรึบไปดูมาแล้วแต่เกมแปลกๆโอ้โหไม่พอเป็ดสามอ่ะมาวัดใจไปเลย เออเห็นค่ายแพ็กเมติกเกมมาใหม่เพียบนะเออเดี๋ยวจะน่าจะได้ไปรีวิวอีกค่ายหนึ่งบ้างแล้วแหละรู้สึกว่า พี จี ค่อนข้างจะจ่ายยากอยู่นะพี่คิงว่า เออ ก็ย้ายค่ายกัน นะ เหมือนมือถือ ค่ายไหนสัญญาณไม่ดีเราย้ายค่ายกัน อ่ะมาคูณห้าเลขหกหมุน โอ้อย่าว่าเยอะสิ โอ้โหนี่ไม่เห็น ช็อต combo สวยๆเลย อืม เอาสักนิดสักหน่อยไหม พอเลยสองหมุนแล้วโอ้ โห อ่า ยับเยิน โอ้ยวันนี้กระโดดเบ็ดก็แล้ว ซื้อสามไม้ไม่จ่ายเลยสักไม้นะ โอ้ แล้วเขาเล่นแตกกันยังไงเมื่อกี้โอ้โหสองสามพันกันอ่ะ อืมเฮ้ยโอ้ยลูกหมูเต็มกระดานปั๊บไอ้ยา ให้เราสักหน่อยเถอะ โอ้แตกนอกก็ได้นะ โอ้ มึงมาอยู่ทำไมด้านหลังหมดอ่ะเออ โอ้ น่าจะ ไม่รอ หมูนำโชคไม่ค่อยนำโชคกูเท่าไหร่นะโชคเลือดแล้วนั่นน่ะ เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่าแห้งเออมา ช่องสามปั๊บมาอุ้ยได้ดอกนี้เออมา ไม่รู้มีเพชรรออยู่ดอกนี้ฟับฟับเออมา บับบับเออ นั่นแหละมาโอ้ ยังไงเดี๋ยวช่องหนึ่ง โอ้ยไม่เป็นไร โอ้แตกนอกยังได้สามร้อยห้าสิบแปด โอ้เบ็ดสิบลูกรัก เออแม่งเบ็ดสิบนี่ยังเป็นความหวังให้เราได้จริงๆนะเออวันไหนนึกอะไรไม่ออกกดเข้ามาเบ็ดสิบช่วงนี้เอาจริงเบ็ดสิบแม่งช่วยพี่คิงไว้บ่อยมากกูพูดทุกคลิปเลยนะช่วงนี้เบ็ดสิบแม่งโอ้ นะ เดี๋ยวหวยกูจะซื้อหนึ่งศูนย์ ให้มันรู้ไปมันจะไม่ออกเอออุ้ยนึกว่าจะลง อืม มา รอบที่สี่โอ้กูซื้อจะเหนื่อยแล้ววันเนี้ย มาหน่อยเอ้ยเปิดมาเพชรมายังไงเออคิวมา เคสองได้ไหมฟับโอ้โหมึงไม่ไปอยู่ช่องหนึ่งล่ะ เออ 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 โอ้วันนี้แม่งซื้อเน่ามาก โอ้แต่เราก็ยังเอาจริงๆเราก็ต้องวัดกับซื้อนะเกมนี้พี่คิงบอกไปแล้วว่าเกมนี้แม่งปั่นโอกาสแตกนอกน้อยจัด โอ้โห อ่า กูน่าจะปั่นต่อเมื่อกี้ เฮ้ย ลูกพ่อต้องมาแล้วหยุดเออมันต้องอย่างนั้น โอ้โหเบ็ดคู่บุญ โอ้ เออ มา เออมาแต่ทำไมจอดำอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรพี่ ให้มันแตกก็พอแตกโอ้โหแล้วว่าวทั้งหมด กูขอร้องพี่เบ็ดสิบช่วยกูหน่อยรอบนี้ ช่วยกูขอ โอ้มึงจะไม่คำนวณเลยไม่ได้ เออมาหน่อยเพชรไอ้มาฮะ ผางสองร้อยห้าสิบเคอุ้ยเต็มกระดานดอกนี้ผางสามร้อยหกสิบไปลูกไปไปลูกไปไปไปลูกไปกอบกู้พี่ไว้เออเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โอ้โหเบ็ดสิบ เออ โอ้ แปดร้อยห้าสิบห้าโอ้งัดกันอยู่ โอ้นี่เบ็ดสิบช่วยชีวิตเราไว้อีกแล้วเอาไง อืม แม่ง สองจิตสองใจใจยากใจเย็นแต่ก็อยากอยากต่อ <laughs> เออ ผมไม่ใช่อะไรเราเอามาห้าร้อยไงผมแม่งได้ร้อยสองร้อยแล้วเลิกมัน มันแปลกๆเออ มาเออเฮ้ยลองกระโดดเป็นสามสิบดูบ้างเผื่อฟลุกไอ้มา มาไม่มา เออแพ้ วายมันก็ไม่ไปอยู่ผิดช่อง อืม มา เราวัดกันที่ bet สิบเลยไหมจบจบมา bet คู่บุญคู่กรรมของเรา มันต้องจ่ายแหละ ถ้ามาขนาดนี้แล้ว เอาหน่อยพี่ เอาหน่อยพี่ เอาหน่อยพี่เออ เพชรหนึ่งเออ่าได้อยู่ combo อะไรมาก่อนก็ได้ combo มาโอ้โห เออ มายังไงโอ้โหพี่ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้เหรอขอแบบสวยๆแบบเมื่อกี้ได้ไหม โอ้โหอย่าว่าทิ้งเออโอเค ชิงหนึ่งเอ้ยได้อยู่ชิงเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะโอ้โห กูเรียกชิงแล้ว กระดิ่งเออไอเพชรมาอะ ปางสามร้อยอีกนิดอืม โอ้ย อะไรวะโอ้โห ใจยากใจเย็นเหลือเกิน อือหือ โอ้กระโดด bet ก็ไม่เข้า โอ้ถ้าไม่รวม bet สิบช็อตเมื่อกี้แม่งคือเกมไม่จ่ายเราเลยนะ อืม มาเพชรไอ้ยา สักหน่อยก็ไม่ให้ โอ้ อืม เอาหน่อยลูก ขอแบบแตกนอกบ้างก็ได้นะ โอ้แม่งเงียบเหงาเหลือเกินดูโอ้เอาอีกแล้ว มา วัดโอ้โหวัดรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้แต่มันไม่ให้จริงเนี่ย ผมไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วเนี่ย โอ้ย แต่วันนี้เหมือนมัน มันเป็นอะไรทำไมจอมันมืดๆไหม ปกติมันมืดอย่างนี้ไหมวะแต่เมื่อกี้ก็ไม่เป็นนะเออเอ้ย เออร้อยหนึ่งยังอือหือ เออ พี่หมูลูกพ่อ เออเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอย่าว่าเยอะขอร้องโอ้โหละพี่เออ เออ ให้ตายเถอะเออ มายังไงเออได้อยู่สามสิบดอกนี่อุ้ยสองร้อยยังไงอืม โอ้ โอ้แม่งพอจะจ่ายก็จ่ายเบากริป โอ้ห้าร้อยห้าสิบสามได้กำไรร้อยสองร้อยมา กูไม่เล่นแล้ววัดกันไปเลย ได้ก็ได้ไม่ได้มึงก็เอาไปหมด โอ้บอกตรงวันนี้เล่นท้อท้อใจมากแม่งเกมไม่จ่ายเลยเว้ย โอ้ เออ มา ทำไมนี้จ่ายเดี๋ยวจะเลิกกินหมู เลิกสองวัน เออกูจะไม่แดกข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ มา เค สองร้อยกว่า มา ถ้ามานี้จ่ายเราจะไม่กินหมูปิ้งสองวันอุ้ยสองหมุน เฮ้ เฮ้ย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 โอ้โหแถมอีกหมุนนึงอุ้ยวายเยอะ โอ้นานๆเราจะได้ไวเอออุ้ยอุ้ยเออมาอือโอ้เพชรไม่มา อะไรก็ได้จังหวะนี้คำนวณมาก่อนโอ้โหแม่งวายเต็มกระดานขนาดนี้ อย่าเสียของโอ้ เออเพชรมาอุ้ยร้อยสามสิบแปดเคอุ้ยแปดร้อยอุ้ย เอาแล้วยังไงอย่าค้างนานลงมาลงมาลงมา ลงอือ โอ้ยดอกนี้พันหกโอ้โหดู โอ้ เฮ้ เอาอยู่ๆก็พลิกเฉยสองพันสองร้อยหนึ่ง เลิก โอ้โห เมื่อกี้ เฮ้ย ดูโอ้แม่งวายมาเอ้ย scatter มาเพิ่มสามตัวแล้วดูโอ้ยนานๆ จะมาแบบนี้ทีนึงโอ้จริงๆเป็นรอบแรกที่พี่คิงได้ scatter เยอะขนาดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเจ็ดตัวไม่ใช่หกเจ็ดตัวเออเอาเรื่องนะเออพอจ่ายมันที่บอกจริงๆพอแบบ scatter มาเยอะๆแล้วมันเพิ่มมูลค่าว่ะเฮ้ยนะโอ้แม่งกูต้องเลิกกินหมูสองวันจริงๆใช่ไหมเนี่ยนะโอเคไม่ต่อแล้วนะครับนะโอ้โหนี่พักเลยวันนี้เกมแข็งมากโอ้โหยังได้โชคดีไปนะแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ